มาเด้อพี่น้องค่ะ กินส้มมะม่วง มะม่วงดอง แซ่บแจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าต่อน คุณแม่ฝากมาจากหนองบัวลำภู แซ่บ กรอบดีเป็นนะ มะม่วงพิมเสน เลือกสีกปลาแดกด้วย ตัวบักใหญ่ตอนบักใหญ่แม่ มันจะเข้มนะ เนื้อแดงจึงครึ่งดีดี แซ่บ ค่ายกลางกันกลางแล้วแหละ ปลาร้าต่อน สาวอีสาน ต้องสีปลาร้าเป็นเด้อ อันนี้จักปลาร้าอีหยังแต่ว่าเนื้อหลายหลาย พูดน่ะ เนื้อหลายแห้ง นัว คืออยากกินส้มแซ่บๆ เปรี้ยวสะใจ ขออนุญาตในความดูดนิ้ว กินแบบแซ่บๆแบบบ้านๆเฮาเลย อันนี้ปลาร้าคนอีสานแท้ๆทำนะคะ คุยเอา จกคัก คือบูดบ้าง กินบะเบิด ไม่บูดหรอกมั้ง คือสีกปลาแดกคักแท้ มะม่วงกระแสบเพราะมะม่วงมันเนี่ย มากินส้ม ของเปรี้ยวๆเนี่ย มักแห้ง เริ่มเผ็ดแล้ว น่าจะเป็นปลาขาว แต่ปลาขาวคือเนื้อหลายทั้ง ก้างก็หลายกัน เศร้ากับบ่เป็นมัน กินเพิ่มๆ กินไปได้เรื่อยๆ มะม่วงดอง คุย ปลาร้าดอง คุยแก้ว แซ่บ ถึงจะต้องกัน กินหลายแล้วเด้เนี่ย แล้วสิเป็นแนวใหม่ แซ่บ เดือดแห้งพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย